อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอาชีพธุรกิจที่เหมาะสม เราทำธุรกิจที่มันตรงอาชีพที่มันเหมาะสมธาตุเกิดของเราป่ะ อย่างของคนเกิดธาตุไม้อย่างเงี้ยไปทำงานอาชีพก็เป็นธาตุนะ อย่างการเงินการธนาคารอย่างเงี้ยมันก็เป็นธาตุทองนะที่ต้องการความมั่นคงซื่อตรงนะแม่นยำเดี๋ยวเจาะลึกของธาตุมันจะบอกอาชีพที่เหมาะสมนะบางคนธาตุไม้ธาตุไม้บางทีไปทำงานกับธาตุที่มันไม่ถูกก็คือไปทำงานธาตุทองเงี้ยทองมันตัดไม้ไงทำยังไงก็เหนื่อยเหนื่อยนะแต่ถ้าเราไปทำธาตุอื่นเช่นทำธาตุน้ำทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอะไรเงี้ยเออมันไม่เหนื่อย เออมันก็ต้องลองเปลี่ยนดูป่ะคนธาตุดินไปทำงานธาตุไม้ก็เหนื่อยเหนื่อยไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออะไรลึกๆเงี้ยขายต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยอะไรเงี้ยอันนี้ตัวอย่างเนาะหรือคนธาตุไฟไปทำงานธาตุน้ำก็เหนื่อยเหนื่อยแต่มันก็มีวิธีในการปรับนะ